พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ sport racing รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Ninja ZX-25R ปี 2020 ซึ่งขณะนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วเพราะว่าคาวาซากิมอเตอร์อินโดนีเซียได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอ teaser คลิปที่ 10 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมา โดยมีการระบุวันที่ในการเปิดตัวอย่างชัดเจนก็คือในงานคาวาซากิ Bike Week 2020 ครั้งที่ 4 วันที่ 4 เมษายน หรืออีก 1 เดือนครึ่งนับจากนี้ไป ในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการรายงานข่าววิเคราะห์ข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ทราบไปบ้างแล้วว่า คาวาซากิของเมืองไทยได้มีการเจรจากับคาวาซากิอินโดนีเซียถึงเรื่องของวันเปิดตัวรถใหม่ ซึ่งคาวาซากิของเมืองไทยเรานั้นอยากให้มีการเปิดตัววันที่ 25 มีนาคม 2563 รอบสื่อมวลชนในงานมอเตอร์โชว์ 2020 ซึ่งผมเองโดยส่วนตัวแล้วก็อยากเห็นการเปิดตัว ZX-25R ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา มันก็มีคำถามเกิดขึ้นมาว่า แล้วคาวาซากิอินโดนีเซียนั้นจะยอมหรือไม่ เหตุเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็คือ Ninja ZX-25R นั้นเกิดจากความต้องการของคนอินโดนีเซียเป็นหลัก ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นว่าคาวาซากิอินโดนีเซียนั้นเลือกวันเปิดตัวในงาน Bike Week ครั้งที่ 4 วันที่ 4 เดือน 4 ก็คือเดือนเมษายน กับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงครั้งแรกในโลกที่อินโดนีเซีย ดังนั้นเลข 4 4 ตัวจึงเป็นนิมิตหมายที่ดีของคาวาซากิอินโดนีเซียครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า คาวาซากิ Bike Week 2020 เป็นงานครั้งที่ 4 เปิดตัววันที่ 4 เดือน 4 กับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงครั้งแรกในโลกที่อินโดนีเซีย ดังนั้นผมมีความเชื่อว่าอินโดนีเซียนั้นคงไม่ยอมให้เมืองไทยของเราชิงเปิดตัวตัดหน้าอย่างแน่นอน ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับว่าถ้าการเปิดตัวของ ZX-25R ไม่ได้เกิดขึ้นวันที่ 25 มีนาคม และเปิดให้จับจองอย่างเป็นทางการในเมืองไทยของเรา แต่ถ้าหากว่ามีการเจรจาเปิดตัวพร้อมกันวันที่ 4 เมษายน 2563 นั่นก็หมายความว่าเราจะมีวันเปิดให้จองเพียงแค่ 2 วันเท่านั้น วันเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของงานมอเตอร์โชว์ซึ่งแนวทางที่ 2 นี้นะครับในการเปิดตัวพร้อมกันนั้น ยังเป็นเรื่องที่ดีครับ อย่างน้อยสุดก็มีความหมายเรื่องของเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง เปิดตัววันที่ 4 เดือน 4 ในงานมอเตอร์โชว์ 2020 ที่จะมาถึง ซึ่งผมก็เชื่อว่า 2 วันสุดท้ายของการจัดงานมอเตอร์โชว์นั้น จะมีคนมาแย่งกันจับจอง ZX25R กันอย่างถล่มทลายแน่นอนครับ แต่อย่างไรก็ตาม เงื่อนไขสำคัญก็อยู่ที่ว่า ราคาค่าตัวของ ZX25R ในการเปิดตัวครั้งนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าราคาไม่แพงเกินไป ผมมีความเชื่อว่าคนไทยในขณะนี้กำลังรอคอย ZX25R กันอย่างใจจดใจจ่อครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมาคาวาซากิเมืองไทยได้มีการประกาศปรับราคารถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่น โดยมีการอ้างถึงภาษีสัมปทานมิตรรูปแบบใหม่ ที่มีการประกาศบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งความจริงนะครับของเดิมภาษีสัมปทานมิตรก็มีอยู่แล้ว คิดตามปริมาตรกระบอกสูบ แต่ว่าในครั้งนี้เป็นการคิดภาษีใหม่ จากอัตราการปล่อยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ต่อกิโลเมตร ถ้าปล่อยเกินที่กำหนดไว้ก็จะมีการปรับภาษีขึ้นไปตามขั้นบันไดครับ 1% 3% 5% 9% และ 18% คืออัตราภาษีนั้นเท่าเดิม เพียงแต่ว่ารถหลายรุ่นที่มีการปล่อยค่าคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไป จะถูกปรับภาษีเพิ่มขึ้นตาม rate ที่ได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ ซึ่งก็คาดว่านะครับ Ninja 400 Ninja 250 ปรับราคาขึ้นแน่นอนอย่างน้อยก็ 10,000 บาท ดังนั้นราคาค่าตัวของ Ninja ZX25R ในครั้งนี้จะเปิดมาด้วยราคาเท่าไหร่ ไม่สามารถคาดเดาได้ในขณะนี้ครับ เพราะถ้าหากว่า ZX25R นั้นมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าปกติแล้วก็ภาษีสัมปทานมิตรใหม่อาจทำให้ราคานั้นปรับสูงขึ้นไปก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้บริหารของคาวาซากิในเมืองไทยนั้น จะกล้าตั้งราคาไว้ตรงจุดไหน อย่าลืมนะครับว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้ว การเปิดตัวของ Z125 มินิสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดในเวลานั้นคาวาซากิมีความมั่นใจเป็นอย่างมาก เปิดราคาค่าตัวสูงถึง 75,000 บาท แพงกว่า Honda MSX 125 ประมาณ 5,000 บาทในเวลานั้น ผลก็ปรากฏว่ากระแสของ Z125 นั้นไม่ได้รับการตอบรับจากคนไทยอย่างที่ควรจะเป็น สุดท้ายนะครับ Z125 ขายไม่ได้ในเมืองไทย ซึ่งเหตุผลสำคัญก็เป็นเพราะว่าการตั้งราคาในช่วงของการเปิดตัวนั้นผิดพลาดอย่างมากครับ ก็เลยส่งผลให้ Z125 นั้นต้องจบในเมืองไทยไปอย่างน่าเสียดาย ขณะที่ KSR รุ่นแรกที่ทำมาอย่างดี ทุกอย่างก็จบไปพร้อมๆกัน ขณะนี้ทุกคนกำลังรอดูราคาของ ZX25R กันอย่างเต็มที่ ถ้าราคามาแรงเกินไปแล้วก็ผมคิดว่า โอกาสที่คาวาซากิจะแป๊กนั้นเป็นไปได้สูงมากครับสำหรับแนวทางที่ 3 ของการเปิดตัว ZX25R ในเมืองไทยนั้น ผมบอกไปแล้วครับว่าแนวทางแรกก็คือ เปิดตัวที่ 25 มีนาคม เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา แต่ถ้าหากว่าอินโดนีเซียไม่ยอม มาขอเปิดตัวพร้อมกันวันที่ 4 เมษายน อันนี้เป็นไปได้มากครับ ส่วนถ้าหากว่าเกิดความผิดพลาดประการใดขึ้นมาก็แล้วแต่ คาวาซากิเมืองไทยไม่สามารถเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ได้ ต้องเปิดตัวภายหลังจบงานมอเตอร์โชว์ไปแล้ว อาจจะอีก1เดือนข้างหน้า ผมบอกเลยครับว่าการเปิดตัวถ้าช้าเกินไป ส่งผลให้คนไทยในขณะนี้เกิดความเบื่อหน่ายเป็นอย่างยิ่งครับ ไม่เคยมีครั้งใดมาก่อนที่ การเปิดรถใหม่มีคลิปวิดีโอ teaser มากมายถึง 10 คลิป และจากนี้ไปอีก1เดือนครึ่งก็จะมีการเปิดรถใหม่ คาดว่าจะมีคลิปออกมาอีกอย่างน้อยก็ 2 คลิป รวมแล้ว 12 คลิปด้วยกัน ความเบื่อหน่ายตรงนี้นะครับทำให้หลายคนนั้นมองว่าคาวาซากินั้นล่าช้า เล่นตัว โน่นนี่นั่นนะครับรับรองว่าคาวาซากินั้นจะโดนคนด่ามากมายเหลือเกิน สรุปก็คือว่าถ้าหากคาวาซากิในเมืองไทยนั้นเลือกในทางที่ 1 ก็คือเปิดตัว 25 มีนาคม หรือในทางที่ 2 เปิดตัวที่ 4 เมษายน โอเคครับ 2 วันนี้ถือว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี แต่ถ้าหากว่าเปิดตัว ในเดือนต่อไป หลังจบงานมอเตอร์โชว์ไปแล้ว อันนี้แล้วก็ตัวใครตัวมันครับคาวาซากิจะได้รับเสียงด่ามากกว่าคำชมอย่างแน่นอน ขณะนี้สื่อมวลชนของอินโดนีเซีย และสื่อมวลชนของไทยเราหลายแห่งได้มีการติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องของเครื่องยนต์ ส่วนใหญ่มีความสงสัยกันครับว่า เครื่องยนต์ของ ZX25R รุ่นนี้เป็นการนำเครื่องยนต์บล็อกเก่าเมื่อ 30 ปีที่แล้วมาใช้หรือไม่ โดยมีความพยายามในการเปรียบเทียบบล็อกเครื่องยนต์ของตัว ZXR 250 ในปี 1990 และ ZX25R ปี 2020 ซึ่งความจริงแล้วนะครับ ผมไม่ต้องดู ผมบอกคุณผู้ชมได้เลยครับว่า บล็อกเครื่องยนต์ตัวใหม่นี้เป็นบล็อกใหม่ล่าสุดครับ ถ้าจะบอกว่าคาวาซากินั้นนำเครื่องยนต์บล็อกเก่า 30 ปีก่อน มาใส่เข้าไปใน ZX25R ในครั้งนี้ โอ้โหนะครับเป็นอะไรที่เสียชื่ออย่างมากครับ ผมไม่เชื่อเด็ดขาดครับว่าคาวาซากิจะทำได้ขนาดนี้ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าคาวาซากินั้นเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยี จะไปปัดฝุ่นนะครับเอาเครื่องยนต์ตัวเก่ามาใช้ ผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงแล้วก็ผมนะครับต้องมีการกล่าวตำหนิคาวาซากิอย่างมากมายทีเดียวนับจากนี้ไป เอาละครับ เรื่องราวของ ZX25R จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ